สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ปีนักษัตรกันนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงผู้ที่เกิดปีมะโรงค่ะ มาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดปีมะโรงในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดปีมะโรงทุกท่านขอเป็นตัวแทน จับโดมิโนแทนคุณโดมิโนรู้อะไรก็ขอให้บอกออกมาว่าผู้ที่เกิดปีมะโรงในช่วงเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในตำแหน่งตัวตนได้ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด เขาบอกว่าผู้ที่เกิดปีมะโรงในช่วงของเดือน เอ่อ สิงหาคมเนี่ย อาจจะมีปัญหาอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้เราอึดอัดใจทุกข์ใจไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นัก แต่ปัญหาต่างๆที่เข้ามามันจะทำให้คุณเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น และจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นจากการที่เรียกว่าคุณสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยตัวคุณเอง ชีวิตอยู่กับชีวิตอยู่บนการบนการแข่งขันนะคะ ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้สำหรับผู้ที่เกิดปีมะโรงเองชีวิตเนี่ยเหมือนอยู่กับบนการแข่งขัน เหมือนมีคนคอยที่จะมาแข่งขันชิงดีชิงเด่นกับเราอยู่ตลอดเวลาแต่คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีและส่งผลทำให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองทำให้ตัวคุณมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะคะ มีความเข้มแข็งมีความอดทนและทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นด้วย จากประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาจะทำให้คุณมีชีวิตที่แกร่งมากขึ้น และก็เข้มแข็งมากขึ้น ดังนั้นมาดูในเรื่องการเงินกันบ้าง การเงินกระดุมพระกระดุมพระได้หนึ่งแปด หนึ่งแปดในที่นี้เขาบอกว่า การเงินในช่วงนี้ของผู้ที่เกิดปีมะโรงเองยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะ เหมือนเป็นเป็นช่วงของการที่เรียกว่า เหมือนเจอเจ้ากรรมนายเวรอ่ะ มันเหมือนจะมีเงินเข้ามา มันจะต้องมีเรื่องเสียเงินออกไป หรือบางทีก็อาจจะหมายถึงการที่เรียกว่า เอ่อ การเงินของเราในในช่วงเนี้ย มันทำให้เราเราบางคนต้องบอกว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการตัดสินใจที่จะลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง จะมีเกณฑ์ของการลงทุนเกิดขึ้น หรือบางคนก็อาจที่จะเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องอบายมุขต่างๆ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจต่างๆ มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ไม่ค่อยดีที่ไม่ไม่เด็ดขาดนะคะ มันอาจจะทำให้คุณน่ะการเงินชักหน้าไม่ถึงหลังเกิดขึ้นได้ บางคนเข้าไปข้องเกี่ยวกับอบายมุข มันก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้ทั้งรู้ว่ามันก็จะเสียก็ตัดใจไม่ได้จะเอาคืนจะเอาคืนกลายเป็นคุณเสียเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนบางคนก็มีเกณฑ์ของการที่อาจจะเอาไปลงทุนทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นการลงทุนที่ ลังเลโลเลตัดสินใจที่ลงทุนพอลงทุนไปแล้วปุ๊บเกิดความโลเลว่าเอ้ยมันจะดีหรือมันจะไม่ดีทำให้แทนที่เราลงทุนไปแล้วเราจะตั้งอกตั้งใจทำให้มันแบบให้มันรู้ไปเลยว่าดีก็ดีไม่ดีก็ไม่ดีพังเพราะมือเราไม่ใช่พังเพราะการตัดสินใจแบบโลเลนะคะดังนั้นน่ะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะโรงถ้ายังขาดความมั่นใจในตัวเองอย่าเพิ่งคิดตัดสินใจลงมือทำอะไรทั้งสิ้น ส่วนบางคนก็อาจจะหมดไปกับเรื่องการเอ่อมีเกณฑ์ของการ จะเดินทางไปต่างประเทศ จะเป็นช่วงของเดือนสิงหาคมหรืออาจจะเป็นอนาคตอันข้างหน้านะคะบางคนอาจจะมีการจองตั๋วเครื่องบินจองทัวร์ต่างๆในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เกิดขึ้นมันก็มีเป็นมีช่วงของเกณฑ์ของการที่เรียกว่าใช้เงินค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า <coughs> ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ผู้ที่เกิดปีมะโรงเองการเงินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ตำแหน่งต่อมา สหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้องได้สองสามสองสามในที่นี้เขาบอกว่าเพื่อนฝูงพี่น้องเนี่ย ถ้าเราจะคิดพึ่งพาอาศัยเขาก็จะช่วยเราแบบเปิดเผยไม่ได้นะบางคนน่ะเพื่อพี่น้องอาจจะมีครอบครัวเพื่อนฝูงอาจจะมีครอบครัวเขาอาจที่จะไม่ไม่สะดวกที่จะให้ครอบครัวรับรู้กับการช่วยเหลือเราเพราะฉะนั้นอาจจะถามว่าถ้าเพื่อนฝูงพี่น้องเราไปขอความช่วยเหลือเขาจะช่วยเหลือเราไหมเขาอาจจะช่วยเหลือเราแบบว่า ไม่เปิดเผยให้คนในครอบครัวรู้หรือสำหรับผู้ที่เกิดปีมะโรงบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการเพื่อนฝูงพี่น้องมาขอความช่วยเหลือคุณก็อาจที่จะต้องแอบแอบช่วยเหลือไปบ้างนะคะในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดปีมะโรงเอง <coughs> ถ้าคิดจะลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนฝูงหรือว่าพี่น้อง เออมันจะเป็นอะไรที่
ทำเหมือนเป็นการทำธุรกิจที่มันไม่ค่อยชัดเจน หรืออาจจะเป็นการทำที่เรียกว่าดูดูเหมือนจะเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นอย่าอย่าไปลงมือทำจะดีกว่านะคะ ในตำแหน่งต่อมาพันธุ ความสัมพันธ์ในครอบครัวได้เจ็ดหนึ่งความสัมพันธ์ในครอบครัวเอ่อ เจ็ดหนึ่งในที่นี้เขาบอกว่า ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็เป็นเป็นครอบครัวที่ เข้ากันได้นะคะ เข้ากันได้ดีเกี่ยวกับเรื่องงานให้คำปรึกษากันได้ แต่ค่อนข้างที่จะเป็นครอบครัวที่ใจร้อนวู่วาม ใช้อารมณ์ในการในการตัดสินใจบางทีเนี่ย ถ้าเราออกเสนอความคิดเห็นมาแล้วคนนั้นแย้งที คนนี้แย้งที มันจะรู้สึกหงุดหงิดเป็นอะไรเป็นช่วงที่หงุดหงิดกันง่ายสำหรับภายในครอบครัว ถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ก็อาจจะโอ้เยอะเลยนะ พ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาอะไรต่างๆ รวมกันอยู่ในนั้น แต่บางคนก็เป็นครอบครัวเล็กๆ แค่ตัวคุณคู่ครองของคุณและอาจจะมีลูกหลาน มันก็เป็นช่วงที่เรียกว่าเข้ากันได้ด้วยดีเกี่ยวกับเรื่องการทำงานต่างๆ เพียงแต่ว่า อาจจะมีบางคนในครอบครัวที่เรารักเป็นพิเศษโดดเด่นที่เป็นพิเศษในครอบครัว ซึ่งบางทีก็อาจจะมีบางคนรู้สึกถึงการที่เรียกว่าเหมือนรักลำเอียงรักไม่เท่ากัน หรือตัวเราอาจจะมีความรู้สึกตรงนั้นก็ได้ ทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีนะสำหรับอาคารที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ที่เกิดปีมะโรงเขาบอกว่าปีมะโรงก็เป็นสัญลักษณ์ของพญานาคนะ คนจีนเรียกมังกร คนไทยเรียกพญานาค ดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาผู้ที่เกิดปีมะโรงคือพญานาคนะ ให้ไหว้นะคะ ให้ไหว้พญานาค หมั่นเอ่อหมั่นท่องคาถาบูชาพญานาคทุกวันได้จะส่งผลดีกับครอบครัวของคุณนะคะ ท่านอาจจะมาปกป้องคุ้มครองดูแลทำให้ร่มเย็นเป็นสุข ขอเรื่องธุรกิจหน้าที่การงานก็จะประสบความสำเร็จได้ ขออภัยนะคะ ตำแหน่งต่อมา ปุตตะ ปุตตะได้เอ่อห้าสี่ ห้าสี่ในที่นี้ก็บอกโครงการใหม่ๆสำหรับคนที่ทำงานประจำหรือทำงานราชการก็บอกว่า มีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะหยิบยื่นโครงการใหม่ๆ หรืองานท้าทายความสามารถให้กับคุณนะคะทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้สร้างผลงาน แล้วจะได้พอเรามีผลงานกับโครงการใหม่ๆขึ้นมา มันส่งผลทำให้คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ ส่วนสำหรับใครที่จะทำธุรกิจ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือทำอาชีพอิสระต่างๆ แล้วมีโครงการใหม่ๆที่จะลงมือทำในเดือนสิงหาคมหรือลงมือทำก่อนหน้านี้ไปบ้างแล้ว ในช่วงเดือนสิงหาคมจัดว่าดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะลงมือทำโครงการใหม่ก็ดี หรือถ้าทำมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็จัดว่าในเดือนนี้อาจจะดีกว่าช่วงเดือนที่ผ่านๆมานะคะถ้านำตำแหน่งนี้มามองถึงเรื่องความรักเขาบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนถูกอกถูกใจเข้ามา แต่ต้องเป็นคนที่อายุมากกว่านะถึงจะดี เป็นคนที่สามารถดูแล support ชีวิตคุณได้ แต่อาจจะจู้จี้จุกจิกกับคุณไปสักนิดนึง แต่การจู้จี้จุกจิกของเขาถ้าเราเปิดใจมองให้กว้าง เราจะรู้ว่าเขาจู้จี้จุกจิกเราเพื่อที่จะมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเราให้เป็นคนที่ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่าเดิมบางคนอาจจะพบรักกับคนในประเทศเดียวกัน แต่บางคนมีเกณฑ์อาจจะพบรักกับชาวต่างชาติด้วยนะ ตำแหน่งต่อมา อริอุปสรรคติดขัดหรือการขัดแย้งต่างๆได้ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ ในที่นี้ก็บอกอุปสรรคติดขัดการขัดแย้งต่างๆไม่มีนะคะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่มีคนรักใคร่มีคนเมตตานะคะ แต่ว่าไม่ได้สนับสนุนเรานะ เพื่อนฝูงอาจจะดูว่าเราเป็นคนที่ดูเรียบร้อย ดูสุขุม ดูเป็นคนรอบคอบ เพราะฉะนั้นอาจจะมองว่าเราไม่มีพิษไม่มีภัยคนก็เลยไม่ไม่มีพิษมีภัยอะไรกับเรานะคะ ส่วนถามว่ามีเจ้ากรรมนายเวรไหมมีเจ้ากรรมนายเวรเหมือนกัน แต่ในที่นี้อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่จะมาลงโทษคุณกับในด้านหน้าที่การงานที่บางทีเราน่าจะก้าวก้าวไกลได้มากกว่านี้ ไปได้เร็วกว่ามากกว่านี้ แต่มันดูเหมือนว่าดูทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนอะไรก็ดีไปหมด แต่ทำไม ตำแหน่งหน้าที่การงานเราเขายังไม่ขึ้นให้เราสักที เขายังไม่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้เราสักที ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่เกิด ปีมะโรง ควรสวดมนต์และนั่งสมาธิ ถวายผลบุญให้กับ เอ่อ เขาเรียกว่าแผ่เมตตา ให้กับ ตัวเราเองแล้วก็ แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์นะคะ เอ่อ เสร็จแล้วก็ สวดมนต์นั่งสมาธิเมื่อแผ่เมตตาเสร็จแล้วก็ให้เราอ่ะ เอ่อ ขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็กล่าวอโหสิกรรมให้กับคนที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับเรา แล้วค่อยกรวดน้ำนะคะ เพื่ออุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็จะทำให้การงานของเราดูมันเหมือนเนี่ยมันน่าที่จะไปได้เร็วกว่านี้ มันน่าที่จะเดินหน้าไปได้ไกลกว่านี้ มันทำไมดูสะดุดติดขัดอยู่กับที่ แต่ถามว่าเพื่อนร่วมงานก็รักเราดี เจ้านายหัวหน้างานก็รักเราดี แต่ทำไมเราไม่ก้าวหน้า มันอาจจะมีเหตุผลตรงนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราทำบ่อยๆ ทำเป็นประจำ กเอ่อสวดมนต์นั่งสมาธิ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร บางที ผลบุญตรงนี้จะตอบสนองคุณได้เร็วยิ่งกว่า ยิ่งกว่าการรอเวลานะคะ ตำแหน่งต่อมา ปัตตนิ ความรักสำหรับคนมีคู่ ได้สามสี่ความรักสำหรับคนมีคู่ในช่วงนี้ ถ้าถามว่ารักกันดีไหม จริงๆก็รักกันดีนะ แต่ว่าความรักของ ผู้ที่เกิดปีมะโรงเองเนี่ย มันเขาเรียกว่าขิงก็ลาข่าก็แรงเหมือนเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันอ่ะ ไม่ค่อยยอมกัน ไม่ค่อยลงเอยให้กัน แต่ถ้าบังเอิญว่าผู้ที่เกิดปีมะโรงเนี่ย อาจที่จะอยู่ ห่างไกลกับคู่ครองหน่อย แล้วนานๆเจอกันที อันนี้จะดีนะคะ อันนี้จะดีเพราะว่าเหมือนคิดถึงกันนะคะ ด้วย ด้วย ด้วยในพื้นดวงเนี่ย รักกันดีอยู่แล้วแหละ แต่เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันเหมือนแย่งกันเป็นใหญ่ เหมือนว่าความคิดฉันก็เก่ง ความคิดเขาก็เก่ง มันก็เลยมีเรื่องขัดแย้ง มีเรื่อง มีปัญหาเกิดขึ้น มีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยๆ สาเหตุมาจากการแย่งกันเป็นใหญ่นะคะ แต่ไม่ใช่เรื่องราวอะไรที่ใหญ่โต เรื่องแย่งกันเป็นใหญ่มันเป็นธรรมดา พี่น้องยังเป็นเลยนะคะงั้นมาดูในตำแหน่งนี้ ถ้ามามองถึงเจ้านายเขาบอกว่าเจ้านายหัวหน้างานน่ะ เขาเป็นคนที่ชอบคนเก่ง แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่ง แล้วก็มีโอกาสที่จะผลักดันคุณแบบก้าวกระโดดได้เลยทีเดียว ดังนั้นสิ่งที่ จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่น แล้วเกิดขึ้นได้อย่างเร็ว ก็อย่าลืมสวดมนต์นั่งสมาธิ ถวายผลบุญนะคะ ให้กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพทุกองค์ที่ปกปักรักษาตัวเรา แล้วก็เทวดาประจำวันเกิด เสร็จแล้วค่อย เอ่อ อุทิศให้กับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้กับเทวดาประจำวันเกิดเสร็จแล้วค่อยมา เขาเอ่อ แบ่งผลบุญแบ่งแบ่งผลบุญให้กับผู้ที่มีชีวิตแล้วค่อย อุทิศให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วและแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าถ้าคุณทำ แบบเนี้ยเรื่อยๆเกี่ยวกับการทำงานสวดมนต์นั่งสมาธิมีสติอยู่กับตัวเองปัญหาต่างๆในการทำงานสามารถแก้ไขได้ไม่ต้องว่ามีปัญหาเกิดขึ้นโทรหาเจ้านายโทรหาคนนู้นคนนี้เขาจะมองว่าเราไม่เก่งนะคะเขาจะมองว่าเราไม่มีความสามารถถ้าเรามีความสามารถอยู่แล้วแสดงฝีมือไปเลยคุณอาจจะได้ถูกผลักดันแบบก้าวกระโดดนะคะในตำแหน่งนี้ถ้ามามองถึงเรื่องศัตรูศัตรูเปิดเผยมีไหมศัตรูเปิดเผยจริงๆมีนะ นะคะเพียงแต่ว่าในช่วงนี้ อาจจะแพ้ภัยตัวเขาตัวเราไปเองเพราะว่าในช่วงนี้มีเกณฑ์ของการที่ เออ เขาเรียกว่า มีเกณฑ์ของการที่เรา ใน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 ตำแหน่งในตำแหน่งของเออเดี๋ยวก่อนนะครับขออภัยค่ะ มันมันเหมือนเบอร์เบอร์นะวันนี้ตื่นแต่เช้าลูกลูกค้ามาดูดวงแต่เช้ามากก็เลยดูเบอร์เบอร์ ในตำแหน่ง ศัตรูเปิดเผยในตำแหน่งศัตรูเปิดเผยนะมี คอยสร้างปัญหาให้เราอยู่แบบข้างหลังไม่ช่วงเนี้ย เรารู้อยู่แหละว่าคนนี้คือศัตรูของเราเพราะคำว่าศัตรูเปิดเผยเราจะรู้ตัวเพียงแต่เขาอาจที่จะช่วงนี้แพ้อำนาจวาสนาบารมีของตัวคุณจึงทำให้เขาหยุดอยู่นิ่งๆแต่อาจจะแอบไปใส่ร้ายบ้างแอบไปยุคนนู้นยุคนนี้บ้างแต่ก็ช่วงนี้ทำอะไรเราไม่ได้ตำแหน่งต่อมา มรณะ การพัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุได้ศูนย์หกไม่มีอุบัติเหตุนะคะทีนี้การพัดพรากสูญเสีย พัดพรากสูญเสีย เอ่อเจ็บป่วยแล้วก็จากลา ได้ศูนย์หก ถ้ามามองถึงวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานถือว่าสุขภาพแข็งแรงดี ส่วนคนที่สูงอายุแล้วสักประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบอัพ ให้ระวังโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้แบบรักษาไม่หายหรือภูมิแพ้ผิวหนัง ที่มันเป็นเรื้อรังแบบรักษาไม่หายระวังเกี่ยวกับต่อมทอนซิลอักเสบต่อมไทรอยด์อักเสบนะคะ เอ่อ แต่ถ้าถามถึงอุบัติเหตุไม่มีญาติผู้ใหญ่ที่จะเจ็บป่วยและจากลายังไม่มีนะคะดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังคือระวังการกินอย่ากินเยอะเกินไปอย่ากินมากเกินไปเพราะมันจะทำให้คุณน่ะ มีโอกาสถึงการที่เรียกว่า มี มีภาวะ มีภาวะของการเป็นหนี้สินได้นะคะ เพราะฉะนั้นการ สำหรับผู้ที่เกิดผู้ที่เกิดปีปีมะโรงในช่วงเดือน สิงหาคมเนี้ยสุขภาพถ้าวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานจัดว่าแข็งแรง ส่วนผู้ใหญ่ควรหมั่นไปตรวจสุขภาพบ้างนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ของการถ้าผู้หญิงให้ระวังทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่ ส่วนผู้ชายให้ระวังต่อมลูกหมากบวมโต ส่วนเอ่อบางคนก็ให้ระวังเกี่ยวกับ ภูมิภูมิแพ้ไทรอยด์ เอ่อต่อมทอนซิลอักเสบนะคะ ตำแหน่งต่อมาเจ็บป่วยจากลายังไม่มีนะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ ตำแหน่งต่อมาสุภะได้สามหนึ่งเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมี เกียรติยศชื่อเสียงมีไหมในช่วงนี้มีเกียรติยศชื่อเสียงนะ มีคนรู้จักนับหน้าถือตาค่อนข้างมาก แต่ว่า ถ้าถามถึงว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปเป็น หัวหน้าหรือเป็นเจ้านายระดับที่สูงๆขึ้นไปไหม มีโอกาสที่คุณจะเป็นแบบนั้นได้ เพราะฉะนั้น ให้ เอ่อ เดี๋ยวนะคะ ขออภัย เบอร์มาก เขาบอกว่าในตำแหน่งการงานเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมี คุณมีวาสนาบารมีนะ แต่จะได้มาจากคำพูด ได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราไปพูดคุยตกปากรับคำกัน ดังนั้นน่ะ สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังว่าถ้ามีผู้ใหญ่รับปาก ว่าจะสนับสนุนคุณ ห้ามคุณพูด ห้ามคุณบอกให้ใครรู้นะ ถ้าคุณพูด ถ้าคุณบอกให้คนรู้อ่ะ คุณจะตุถูกตัดหน้า แล้วแย่งตำแหน่งนั้นไป แล้วจะทำให้คุณอ่ะยังไม่ได้ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาชีพอิสระต่างๆ ในช่วงนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงที่คุณต้องมีความกระตือรือร้นให้มากๆ จะมีลูกค้ามาก ได้ลูกค้าไฮโซ แต่จะเป็นลูกค้าค่อนข้างจู้จี้จุกจิกสักนิดนึง แต่เรียกว่า เป็นสายเปย์เลยทีเดียวนะคะ ตำแหน่งต่อมา กรรมะการงานได้แปดสอง การงานในที่นี้เขาบอกว่าจะทำอะไรก็ตามสำหรับผู้ที่เกิดปีมะโรง อย่าเครดิต อย่าให้เครดิตลูกค้ามากเกินไปนะ จะทำให้คุณเดือดร้อนได้ เพราะคุณจะเจอลูกค้าประเภทที่เรียกว่า เอ่อ ตอนแรกก็ขอบิลต่อบิล พอดูว่าตัวเองเหมือนตัวเองมาคุยสนิทสักพักนึง ดูเหมือนจะสนิทกันขึ้นมาสักนิดนึง เขาจะขอเป็นบิลทบบิล อีตรงนี้แหละคุณต้องระวัง ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอ่ะ ยังไม่มีอ่ะ ขอเพิ่มได้ไหม เพื่อที่จะเอาอันเก่ามาคืน ระวังจะกลายเป็นดินพอกหางหมู ระวังกลายเป็นดอกเบี้ยทบต้นมากมายก่ายกอง เพราะฉะนั้นเนี่ยหยุดแค่ตรงไหนได้ก็หยุดไป ไม่งั้นคุณอาจจะเจอลูกค้าประเภทที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเราก็ได้นะคะ ตำแหน่งต่อมา สุภะ ได้เก้าสอง เก้าสองในที่นี้เขาบอกว่ามีโชคมีลาภแต่ไม่มากนัก มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาจากเซนส์ มาจากลางสังหรณ์ มาจากความฝันของตัวคุณ โชคลาภคุณอาจจะได้โชคลาภที่เกี่ยวกับเรื่องลาภลอย คุณอาจจะได้โชคลาภที่เกี่ยวกับเรื่องความรักได้ อย่างเช่นบางคนโสดอยู่ ก็มีเกณฑ์มีโชคลาภที่จะได้คู่นะคะ แต่จะได้คู่เป็นชาวต่างชาติซะมากกว่า ดังนั้นน่ะ ใน ในช่วง ของเดือนสิงหาคมเนี่ย ใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็อย่าเพิ่งไปรีบมีแฟน ใครที่อยากมีแฟนมากกว่า เรื่องเสี่ยงโชคหรือเรื่องลาภลอยที่ไม่คาดหวังคุณก็อาจที่จะได้เรื่องความรักเข้ามานะคะตำแหน่งต่อมาสุดท้ายแล้วตำแหน่งวินาศได้เก้าห้า เก้าห้า ถ้าถามถึงศัตรูลับๆมีไหมไม่มีนะช่วงนี้ แต่ถ้าถามถึงเรื่องคดีความ เขาบอกว่าคดีความเนี่ยให้คุณน่ะไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ช่วย นะคะ หรือถ้าเกิดว่าไปประนีประนอมยอมความได้ เขาก็จะยอมยอมความให้กับคุณ แต่เราจะต้องเป็นฝ่ายไปเริ่มประนีประนอมยอมความกับเขา เพื่อที่จะได้ไม่ต้องยืดเยื้อนะคะ หรือบางทีเนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยคดีความคุณยอมความกันไม่ได้ คุณอาจที่จะต้องเปลี่ยนทนายความ เพราะทนายความคุณอาจจะกินสองฝ่ายอยู่หรือเปล่า หรือทนายความคุณอาจจะเก่งสู้ฝ่ายนู้นไม่ได้ มันมีเกณฑ์ของการอาจจะเปลี่ยนทนายความเกิดขึ้น แต่สำหรับบางคนถ้ามามองถึงเรื่องความทุกข์ใจ ความทุกข์ใจที่เก็บอยู่ในใจของชาว วัน เอ่อ ชาวราศี มังกรนะคะ ชาวละ ชาวราศีมังกร ผู้ที่เกิดปีมะโรง เออ ไปเรื่อยเปื่อย ขออภัยค่ะ ผู้ที่เกิดปีมะโรง ความทุกข์ใจของคุณเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรหรอก คุณคิดเยอะไปเอง คุณเป็นห่วง คุณเป็นคนที่ ที่ยิ่งคนที่มีครอบครัวนะ คนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวมีลูกมีหลานเนี่ย คุณเป็นห่วงลูกห่วงหลานมากเกินไป มันต้องปล่อยวางแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น อะไรที่มันทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดมาหมดละ ถ้ามันไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้ว อย่างเช่นว่าห่วงลูกไม่เป็นไร แต่ห่วงหลานก็ห่วงแค่ครึ่งนึง อีกครึ่งนึงเอาไว้ให้พ่อแม่เขาเป็นคนห่วง หรือถ้าจะห่วงก็ห่วงสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เต็มที่คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าห่วงจนเต็มร้อยจนพ่อแม่เขาเลยไม่ต้องห่วง มัน ถ้าเกิดว่าเราอายุเยอะแล้วเราต้องปล่อยวางกับบางสิ่งบางอย่าง แต่ถ้าบนความเป็นพ่อแม่ เรามีลูก อันนี้เราต้องแสดงการห่วงใยลูกอย่างชัดเจน ด้วยการที่เรียกว่าเราจะต้องดูแลให้ความรู้ให้การศึกษากับเขา แล้ววันข้างหน้าในอนาคตข้างหน้า ความรู้การศึกษาที่เราให้เขาจะส่งผลทำให้เขามาดูแลเรา ทำให้เราได้รับความสะดวกสบายในตอนแก่นะคะ สำหรับผู้ที่เกิดปีมะโรง จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดปีมะโรงแล้วนะคะ ใครสนใจอยากจะเรียน ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาจองมาจองคิวเรียนกันได้ หรือใครสนใจอยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าครูและมาจองคิวดูดวงได้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ